สวัสดีครับผมคฑาชินบัญชร สินแสหวังเต๋อเสียนเห่งเต็กเฮียงกลับมาพบกับคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วต้องกล่าวคำว่าซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ซินเจียอยู่อีซินนี้เกียคังหมายถึงสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยนะครับ วันนี้ชาวราศีมังกรเด่นเป็นที่สุดครับได้อิทธิพลของไพ่สามคทาสามทหารเอกนะครับเพราะฉะนั้นตรุษจีนที่ผ่านมาต้องบอกได้ว่าจะมีการตัดสินใจหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยรวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องก็คือเกี่ยวกับเรื่องความรัก ต้นเดือนหนึ่งถึงสิบกุมภาพันธ์ยังอยู่ในช่วงตรุษจีนคือนับสิบห้าวันมีการขยับขยายหรือเริ่มต้นใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่ต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาคดีความอาจจะเสียเปรียบได้วันที่เจ็ด แปด เก้ายังต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์และคำพูดรวมถึงโดนจ้องจับผิดด้วยแต่วันที่เก้าวันที่สิบมีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องของการงานการเริ่มต้นใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินสิบเอ็ดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์มีเกณฑ์เดินทางแบบกระทันหันหรือไม่คาดฝันเกิดขึ้นทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้เด่นเป็นที่สุดครับและช่วงนี้อาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาแม้จะเป็นช่วงแฮปปี้วาเลนไทน์แต่มีเกณฑ์เดินทางหรือว่าจะต้องมีเกณฑ์ออกนอกสถานที่หรืออาจจะห่างเหินกันบ้างไม่เป็นไรครับจะไลน์คุยกันจะโทรหากันหรือว่าจะ FaceTime หากันเห็นหน้าด้วยน่ารักที่สุดในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาและเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะทางเดินอาหารช่องท้องกระเพาะอาหารลำไส้ครับ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรมีลาภลอยฟลุกๆเกิดขึ้นด้วยโดยเพศตรงข้ามผู้หญิงขาวเจ้าเนื้อผู้หญิงผิวสองสีสันทัดผู้ชายขาวรูปร่างสันทัดนำโชคที่ดีมาให้สวมใส่เสื้อผ้าสีฟ้าสีน้ำเงินสีดำและสีเขียวนำโชคที่ดีและเป็นมงคลเลขห้าเลขสามและเลขหกเป็นเลขมงคลในเดือนนี้ครับ